รถคันนี้นะคะเป็นรถเบนซ์รุ่น W126 เนี่ยนะจะบอกให้ว่าจะขับมานานมากแล้วขอพระเพื่อนนะไม่เอาไม่เอามีไม่เอาไม่ให้ขับมันยาวไปมีขับไม่ได้หรอก ตอนนี้แก
ไม่สามารถจะดูแลแม่ได้เพราะฉะนั้นไปเลยค่ะ
แอบก่อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องพะเพื่อน สกุลไทยนะคะมาแนวแปลกใช่ไหมเพราะมีแม่คนเดียวเพราะว่าพะเพื่อนเขาต้องเลี้ยงลูกค่ะตอนนี้ในเมื่อช่วงที่เขาเลี้ยงลูกเนี่ยเราก็เลยมาคิดกันนะคะว่าจะมีรายการเพิ่มในช่องพะเพื่อน สกุลไทยรายการนี้ก็คือยายอุพาซ่าในเมื่อมีรายการใหม่แม่ก็ต้องซ่าจริงๆดูสิคะวันนี้แม่จะขับรถเบนซ์3ตอนของน้องชายไปซื้อกาแฟดูซิว่าแม่เนี่ยจะขับได้หรือไม่ดูนะคะรถคันนี้เนี่ยนะความยาว 6 เมตรค่ะปกติตรงนี้คือเป็นที่ไว้ของใช่ไหมคะหลังรถแต่ไม่ค่ะเป็นที่นั่งอีกตอนหนึ่งและที่ไว้ของก็คือตรงนี้เพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่าแม่อุจะขับคันนี้ได้หรือไม่ตามไปดูกันเลยค่ะอ๋อก่อนอื่นนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะถ้าวิวดีเขาก็จะให้แม่ทำต่อแต่ถ้าวิวไม่ดีเขาจะให้แม่หยุดทำฉะนั้นมาดูกันเยอะๆนะคะแม่จะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ดูแล้วซ่าๆสำหรับยายยายก็ต้องมาทำมาหากินเพื่อหลานเพื่อลูกนะคะไปค่ะไปค่ะไปลุยกันเลยนะคะว่าแม่อุจะทำได้ไหมเพราะเพื่อนนะไม่ยอมให้ทำกะจะมาทำตั้งนานแล้วเนี่ยตอนนี้แก
ไม่สามารถจะดูแลแม่ได้เพราะฉะนั้นไปเลยค่ะ
แอบก่อน รถคันนี้นะคะเป็นรถเบนซ์รุ่น W126 แล้วก็เป็นรถที่บอกเลยนะคะว่าถ้าเราซื้อเนี่ยนะต้องมีคนรถอ่ะไม่งั้นนี่นะหาที่จอดนี่ยากมากแต่ถามว่าขับง่ายไหมง่ายมากพวงมาลัยเนี่ยคือแค่ปกติเหมือนรถทั่วไปแต่แค่ว่าความยาวของรถเท่านั้นเองเพราะนั้นถึงบอกนะคะทุกคนเข้ามาดูวิวเยอะๆนะถ้าวิวเยอะๆนะแม่จะพาไปซ่าหลายหลายอย่างเลยค่ะที่พระเพื่อนห้ามแต่แม่จะทำให้ทุกคนดูนะคะช่วงนี้แกแบบต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมเราก็ตามไปดูแม่กันนะคะเนี่ยนะจะบอกให้ว่าจะขับมานานมากแล้วขอพระเพื่อนนะไม่เอาไม่เอามีไม่เอาไม่ให้ขับมันยาวไปมีขับไม่ได้หรอกชอบดูถูกคนแก่เป็นไงล่ะนี่ ขับง่ายมากแค่ว่ามันอาจจะลำบากเวลาไปจอดรถตามที่ต่างๆเท่านั้นเองแต่ถามว่าเราสามารถควบคุมเขาได้หมดเลยค่ะง่ายมากคือถ้าไม่ได้ไปมองถึงความยาวของรถนะคือรถธรรมดาเลยตามกันมาเยอะๆนะคะลูกๆมาดูแม่นะเดี๋ยวแม่อาจจะไปนะไปตีเทนนิสตีกอล์ฟปีนผาอะไรต่างๆที่แบบพระเพื่อนห้ามหมดทุกอย่างที่แม่พูดมาเหมือนกับเขามีความรู้สึกว่าแม่น่ะอายุมากแล้วทำไปทำไมแต่เรามีความรู้สึกว่าแรงเรายังพอไหว ก็ขอมานานมากก็ไม่ยอมให้แต่วันนี้ล่ะบอกเลยสำเร็จและได้ขับรถเบนซ์3ตอนสมใจสักทีหนึ่งและลูกๆคนไหนนะคะอยากให้แม่อุ๊ทำอะไรนะคะที่คิดว่าคนมีอายุทำไม่ได้หรอกแต่ให้ลองดูอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาเลยนะคะแม่จะจัดให้เลยค่ะ ถึงที่หมายแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะจอดแล้วก็เข้าไปซื้อกาแฟนะคะร้านประจำของแม่เองเนี่ยค่ะเวลาเลี้ยวรถเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยค่ะเนี่ยจอดก็ง่ายแค่ว่าถ้ามันเป็นที่โล่งมันจะจอดง่ายแต่ถ้าเป็นที่แบบมีรถเยอะๆมันก็คงอาจจะยากนิดหน่อยไปค่ะเดี๋ยวแม่ไปซื้อกาแฟนะแล้วเดี๋ยวมาขับกันต่อนะคะ ลาเต้ค่ะหวานน้อยหน่อยค่ะใช่เมื่อกี้แม่คุยกับทีมงานแล้วนะคะก็กะว่าเดี๋ยวตอนขากลับเนี่ยแม่จะนั่งแล้วก็จะรีวิวว่าเวลานั่งเนี่ยมันสบายขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นเบนซ์ที่แบบว่าหาดูได้ยากอะ่ะแต่นี่รอกาแฟแป๊บนึงนะ กาแฟของแม่ดูสิคะขาวจั๊วเลยเวลาสั่งกาแฟทีไรพะเพื่อนนะบ่นตลอดเลยบอกทานทำไมดูแล้วแบบไม่เหมือนกาแฟเหมือนนมอ่ะใส่กาแฟแต่1/4จาก2ช็อต นี่แหละคือรสชาติที่แม่ต้องการประมาณนี้เลยแต่คนอื่นทานของแม่ไม่ได้นะนี่ค่ะ อ่อนช้อยมากรสชาติอันนี้ร้านก็คืออยู่หน้าปากซอยของหมู่บ้านเลยอะค่ะวันนี้ก็เลยแบบท้าทายตัวเองแค่สั้นๆก่อนใจจริงๆอะอยากออกถนนใหญ่เลยด้วยซ้ำแต่กลัวว่าเดี๋ยวพอเพื่อนรู้นี่เดี๋ยวแกจะแบบยิ่งโวยวายอะไรเงี้ยเราก็ลองแบบค่อยๆเพิ่มความซ่าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยลองประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูแม่รีวิวในรถกันว่ารถเนี่ยมันน่านั่งขนาดไหนแม่ก็ซื้อกาแฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ขอนั่งเป็นคุณนายกลับบ้านนิดนึงนะคะเพื่อที่จะมารีวิวรถคันนี้นะคะว่ามันสวยและยาวขนาดไหนนี่นะคะนี่แม่เนี่ยนั่งตอนที่3มันจะมีตอนแรกก็คือเป็นคนรถใช่ไหมคะตอนที่2ก็คือตรงนี้เบาะตรงนี้นี่ค่ะดูเขามีคอนโซลวางของเขิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะและนี่คือตอน3แล้วก็มีท้ายรถก็คือไว้ใส่ของอีกก็ถึงบอกไงว่ารถมันยาวมากๆแต่ถ้าใครนั่งเนี่ยมันก็คือสบายมากๆเนี่ยตอนนี้แม่นั่งนี่สบายเป็นคุณนายสบายสบาย ขับไปเรื่อยๆนะคะรู้สึกสบายเหลือเกิน สบายตอนที่น้องแม่เขาซื้อมาเนี่ยแม่ยังมีความรู้สึกว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยบอกว่าโอ้โหมันดีมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าความยาวมันยาวไปนิดนึงแต่ถ้านั่งเนี่ยมันคงสบายเขาบอกใช่ครับมันนั่งสบายมากผมถึงชอบเพื่อนขายต่อมาให้ถ้าแม่รู้จักก่อนนะแม่ก็คงซื้ออะแต่ไม่รู้ว่าคนรถจะขับไหวหรือเปล่านะคะคงบ่นเหมือนกันเวลาหาที่จอดอะบอกเลยว่าขนาดรถตู้นี่ก็ว่ายาวแล้วนะนี่ยาวกว่ารถตู้นี่ประมาณเมตรกว่ารถตู้ 4.8 นี่ 6 เมตรอะ พอกลับมานะคะแหมฝนตกเลยค่ะฉลองรายการใหม่ของแม่สงสัยต้องเจริญแน่ๆเลยตามมาดูกันเลยนะคะคลิปอันนี้นะคะของแม่อูเองนะคะแอบลูกสาวพาซ่าค่ะก็คือรายการคุณยายอุพาซ่าค่ะตามมาดูกันเลยนะคะบ๊ายบาย